บทที่ ยี่สิบหก บาปแห่งความตะกละ เมื่อศีรษะของพี่หัวขาดกลับมาใบหน้าที่ซีดอยู่แล้วก็ซีดยิ่งขึ้นไปอีก เจ้านายที่นั่นมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างในพี่หัวขาดพูดตะกุกตะกักเห็นได้ชัดว่าหวาดกลัวกับการเผชิญหน้า เมื่อเห็นพี่หัวขาดซึ่งมักจะไม่เกรงกลัวสิ่งใดหวาดกลัวมากจางเซิงก็ขมวดคิ้วอย่างลึกซึ้ง โฮ เสียงคำรามดังก้องมาจากห้องที่ส่องสว่างด้วยแสงสีเขียว กึก เสียงโซ่ขาดตามมา จากนั้นร่างใหญ่ก็โผล่ออกมาจากห้อง โฮ เมื่อจางเซิงมองเห็นรูปร่างของมันได้ชัดเจน เขาก็ก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ สิ่งมีชีวิตมีสองหัวแต่ละหัวมีตาข้างเดียวและมีแขนยาวไม่สมส่วนสามแขนแต่แขนมีดวงตาที่ฝ่ามือท้องมีปากใหญ่สองปาก ครึ่งล่างประกอบด้วยขาใหญ่สีเทาเข้มสามขา โฮอา ปากทั้งสองเปิดพร้อมกันปล่อยเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อเห็นฟันแหลมคมสีดำในปากของมันทำให้จางเซิงรู้สึกไม่สบายใจร่างกายของเขาสั่นสะท้านโดยไม่ตั้งใจ นี่เป็นความกลัวจากส่วนลึกของจิตวิญญาณของเขาซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขา หลังจากคำรามสัตว์ประหลาดสองหัวก็พุ่งเข้าใส่จางเซิงและทีมของเขา เฉือนเปลวไฟมรณะ เปลวไฟสีดำระเบิดออกมาจากดาบระบำแห่งความตาย ฟู่ หมอกสีแดงเลือดพ่นออกมาจากลำคอของสัตว์ประหลาดสองหัว บูม เมื่อรัศมีดาบปะทะกับหมอกสีแดงการระเบิดก็ปะทุขึ้น ทำให้เกิดคลื่นแสงที่ส่องสว่างทั่วทั้งล็อบบี้ของโรงพยาบาล เมื่อไฟและหมอกจางลงทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติและสัตว์ประหลาดสองหัวก็โผล่ออกมาจากควันเอื้อมมือออกไปคว้าตัวพี่หัวขาดซึ่งอยู่แถวหน้า อาช่วยฉันด้วย เนื่องจากเป็นเพียงร่างที่ถูกจับได้ศีรษะของพี่หัวขาดที่นอนอยู่บนพื้นจึงกรีดร้อง หัวหน้าผีกูลทั้งห้าที่ไม่เกรงกลัวสัตว์ประหลาดสองหัวพุ่งเข้ามาโจมตีมัน กรงเล็บอันแหลมคมของพวกมันทิ้งบาดแผลลึกไว้บนร่างของสัตว์ประหลาดสองหัวพ่นเลือดสีเขียวออกมา อา ด้วยเสียงคำรามบาดแผลบนสัตว์ประหลาดสองหัวก็หายอย่างรวดเร็วโดยมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อัญเชิญสุนัขนรก เมื่อเห็นสถานการณ์เริ่มเลวร้ายจางเซิงจึงรีบเรียกสุนัขนรกห้า ตัว วงกลมเวทมนต์ปรากฏขึ้นและมีหมอกสีดำปกคลุมเพดานล็อบบี้จากนั้นประตูอาบแสงสีม่วงดำก็ปรากฏขึ้น กัน สิ่งมีชีวิตที่มีสามหัวที่น่ากลัวคำรามขณะที่มันโผล่ออกมาจากประตูแสงสีม่วงดำสุนัขนรกขนาดใหญ่ห้าตัวเรียงกันต่อหน้าจางเซิง จู่โจม โดยไม่ต้องพูดอะไรอีกจางเซิงก็ชี้ไปที่สัตว์ประหลาดสองหัวและสั่งการสุนัขนรก นี่เป็นครั้งแรกที่อัญเชิญสุนัขนรกและเขาอยากเห็นความสามารถของพวกมันมาก สุนัขนรกทั้งห้าตัวที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีม่วงดำเคลื่อนตัวไปต่อหน้าสัตว์ประหลาดสองหัวทันที กัน หนึ่งในนั้นอ้าปากกว้างและกัดต้นขาของสัตว์ประหลาดสองหัวอย่างดุเดือดฉีกเนื้อชิ้นใหญ่ออกและมีเลือดสีเขียวพ่นออกมา อา สัตว์ประหลาดสองหัวดูเหมือนจะรู้สึกเจ็บปวดและคลายการยึดเกาะของพี่หัวขาดเล็กน้อย เมื่อคว้าโอกาสนี้ร่างของพี่หัวขาดจึงหลุดรอดไปจากเงื้อมือของมัน หลังจากเสียงคำรามสัตว์ประหลาดสองหัวก็พ่นหมอกสีแดงเลือดอย่างต่อเนื่องออกจากปากของมัน ทำให้ร่างกายของสุนัขนรกปล่อยเสียงชาเมื่อสัมผัสมัน หัวหน้าผีกูลทั้งห้ารีบหลบหมอกสีแดงเลือด สมาชิกของทีมประหลาดไม่กล้าเข้าใกล้สัตว์ประหลาดสองหัวอย่างใกล้ชิดเกินไป หลังจากที่สมาชิกคนอื่นๆของทีมประหลาดล่าถอยทหารโครงกระดูกทั้งห้าที่ไม่ได้รับผลกระทบจากหมอกสีแดงเลือดก็พุ่งเข้าใส่สัตว์ประหลาดสองหัวอย่างกล้าหาญ ฟัฟ ใบมีดกระดูกของพวกเขาโจมตีสัตว์ประหลาดสองหัวแต่ไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆได้ บูมบูมบูม แขนทั้งสามของสัตว์ประหลาดสองหัวขยายออกอย่างรวดเร็วจับทหารโครงกระดูกสามคนไว้ในมือของมัน ครับ ความแข็งแกร่งอันมหาศาลฉีกทหารโครงกระดูกทั้งสามออกเป็นชิ้นๆเศษของพวกมันกลายเป็นอนุภาคแสงอย่างรวดเร็วและกระจายไปในอากาศ การสังหารทหารโครงกระดูกระดับ สิบสาม ตัวอย่างง่ายดายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแสดงให้เห็นถึงพลังการต่อสู้ที่น่าเกรงขามของสัตว์ประหลาดสองหัว สัตว์ประหลาดสองหัวยังคงปล่อยหมอกสีแดงเลือดออกมาจากปากของมัน ทำให้พี่หัวขาดและคนอื่นๆตกอยู่ในอันตราย ทหารโครงกระดูกที่เหลืออีกสองคนก็ถูกทุบเป็นชิ้นๆอย่างรวดเร็วด้วยการตบเพียงครั้งเดียว เมื่อเห็นฉากนี้จางเซิงก็ขมวดคิ้วอย่างลึกซึ้ง สิ่งมีชีวิตนี้เป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทั้งเนื้อและเลือด เมื่อเห็นมันพ่นหมอกสีแดงเลือดออกมาอย่างต่อเนื่อง และไม่มีทีท่าจะหยุดจางเซิงไม่มีทางเลือกที่ดีสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด และเหลือเพียงวิธีเดียวเท่านั้น เขาตัดสินใจใช้ทักษะสีแดงที่เขาเพิ่งได้รับมารังสีนรกมรณะ โดยไม่มีเวลาพิจารณามากเกินไปดวงตาของจางเซิงก็เบิกกว้างขึ้น เมื่อมีลำแสงสีแดงดำสองลำพุ่งออกมาจากรูม่านตาของเขาโจมตีไปที่สัตว์ประหลาดสองหัวโดยตรง แสงสีแดงดำที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อพุ่งเข้าใส่สัตว์ประหลาดสองหัวทันทีเมื่อปะทะสัตว์ประหลาดสองหัวก็ทรุดตัวลงบนพื้นเหมือนก้อนโคลน โฮ สัตว์ประหลาดสองหัวได้รับบาดเจ็บสาหัสสูญเสียความดุร้ายก่อนหน้านี้ นอนอยู่บนพื้นและคำรามอย่างเงียบๆเหมือนลูกบอลที่แฟบ ดูเหมือนว่ามีโอกาส ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บสาหัส ที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ของรังสีนรกมรณะได้ถูกกระตุ้น เมื่อเห็นว่ามันหยุดพ่นหมอกสีแดงเลือดจางเซิงจึงสั่งให้ทีมประหลาดทั้งหมดเข้าโจมตี เพียงไม่นานสัตว์ประหลาดสองหัวถูกทุบตีอย่างรวดเร็วจนเกือบตาย การโจมตีครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นโดยหมายเลขหนึ่งขณะที่มันแทงกรงเล็บเข้าไปในหัวของสัตว์ประหลาดและขยับอย่างรุนแรง อาฮา หลังจากตัวสั่นไปครู่หนึ่งสัตว์ประหลาดสองหัวก็นอนนิ่งในที่สุด สังหารมนุษย์กลายพันธุ์ระดับ สิบสอง บาปแห่งความตะกละได้รับคะแนนประสบการณ์ สองพัน คะแนน กลายพันธุ์ระดับสิบสองเหรอไม่น่าแปลกใจเลยที่มันยากมาก แต่ค่าประสบการณ์ที่มอบให้นั้นต่ำอย่างน่าขัน เก็บรวบรวม เขาวางมือบนร่างของบาปแห่งความตะกละจางเซิงเริ่มเก็บเกี่ยวศพของมัน ได้รับแกนคริสตัลสองศูนย์ศูนย์เศษโลหะสองศูนย์ศูนย์ ดวงตาแห่งความโลภสามกระดูกของมนุษย์กลายพันธุ์หนึ่งพิมพ์เขียวไม้เท้าแห่งความโลภหนึ่ง พิมพ์เขียวไม้เท้าแห่งความโลภสามารถสร้างอาวุธระดับเงินไม้เท้าแห่งความโลภต้องใช้ดวงตาแห่งความโลภสามกระดูกของสัตว์กลายพันธุ์หนึ่งแกนคริสตัลห้าสิบเศษโลหะสองศูนย์ศูนย์ เมื่อเห็นว่าเขามีวัสดุที่เหมาะสมจางเซิงจึงเลือกที่จะประดิษฐ์ไม้เท้าแห่งความโลภ ไม้เท้าแห่งความโลภอาวุธระดับเงินใช้ได้กับทุกอาชีพ ทักษะหนึ่งมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกมนุษย์กลายพันธุ์บาปแห่งความตะกละที่มีระดับเดียวกับผู้ใช้มาช่วยในการต่อสู้ ทักษะสองปล่อยหมอกกระหายเลือดสร้างความเสียหายอย่างมากต่อศัตรู อาวุธนี้มีสองทักษะเหรือและใช้ได้กับทุกอาชีพ ชั่วขณะหนึ่งเส้นทางใหม่ในการสร้างความมั่งคั่งก็ปรากฏขึ้นในใจของจาง เซิง